ทำนายความฝัน ฝันเห็น รถยนต์ ทรุดโทรมเก่าแก่ ฝันเห็นรถยนต์ที่มีความทรุดโทรมเก่าแก่ สนิมขึ้นทั้งคัน แปลว่าอะไร ฝันเห็นรถยนต์ที่ทรุดโทรมเก่าแก่ แปลว่า จะสูญเสียโอกาสอันดีในเรื่องความรัก ฝันเห็นรถยนต์เก่าแก่ทรุดโทรมสนิมขึ้นทั้งคัน แปลว่าจะสูญเสียโอกาสอันดีในด้านความรัก หากฝันเห็นรถจักรยานยนต์ ทรุดโทรมเก่าแก่ สนิมขึ้นทั้งคัน จะสูญเสียโอกาสอันดีในเรื่อง มรดกทรัพย์สินเงินทอง ฝันเห็นมอเตอร์ไซค์เก่าแก่ทรุดโทรม จะสูญเสียโอกาสอันดีในด้านทรัพย์สินเงินทอง ฝันเห็นรถยนต์ทรุดโทรมเก่าแก่ จะสูญเสียโอกาสอันดีในเรื่องความรัก ทีนี้เราจะมาดูไพ่ ทาโร่เพิ่มเติมค่ะ คำถามข้อที่1 ฝันเห็นรถยนต์ ทรุดโทรมเก่าแก่ แปลว่าอะไร ฝันเห็นรถยนต์ทรุดโทรมเก่าแก่แปลว่าท่านจะมีความสุข ท่านจะมีความสุขมากขึ้น จะมีความสุขในการท่องเที่ยว มีความสุขในการทำงาน มีอิสระในชีวิต ฝันเห็นรถยนต์ทรุดโทรมเก่าแก่แปลว่ามีคนจ้องคิดร้ายท่าน เป็นผู้ชายอายุมากกว่า จะมีผู้ชายที่อายุมากกว่า จ้องคิดร้าย ให้ระวังตัวให้ดีค่ะ ฝันเห็นมอเตอร์ไซค์ ฝันเห็นมอเตอร์ไซค์สนิมขึ้นทั้งคัน แปลว่าท่านน่ะจะรู้สึกเบื่อหน่ายกับชีวิตที่เป็นอยู่ แต่จะได้รับความช่วยเหลือจากเพศตรงข้ามในเรื่องการงานการเงิน มีดวงที่จะได้รับความช่วยเหลือจากเพศตรงข้ามในเรื่องการงานการเงิน ดวงความรักไม่ค่อยแจ่มใสเท่าไหร่ อาจจะเป็นช่วงที่ มีความทุกข์เนื่องจากการตัดสินใจที่ผิดพลาด การตัดสินใจที่ผิดพลาดในอดีตทำให้มีปัญหาทางด้านธุรกิจและการเงินตามมาค่ะ